สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงสนามบินดอนเมืองกันแล้วนะคะ เราจะไปทำการเช็คอินนะคะที่เคาน์เตอร์ สิบสี่ ของสายการบินบางกอกแอร์เวย์สค่ะ นี่ค่ะ เราก็กำลังรอเช็คอินนะคะ ก็พอเช็คอินแล้วเราก็ยังพอมีเวลาค่ะ เราก็จะไปนั่งเล่นหากินน้ำกินขนมกันก่อนนะคะ นี่ค่ะ เราก็โหลดกระเป๋านะคะ แล้วก็เรารอรับบัตรโดยสารค่ะ นี่นะคะ เราได้มาแล้วค่ะสามคนพ่อแม่ลูกเราใช้พาสปอร์ตนะคะ เพราะว่าน้องผ้าไหมใช้พาสปอร์ตได้แล้วค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นมาชั้นบนเพื่อที่จะมาหาอะไรทาน น้องผ้าไหมอยากทานเค้กนะคะ กับนมชมพูก็จะพานางมาทาน โอ้โห ทานอย่างอร่อยอร่อยเลยค่ะ นางทานคนเดียวหมดเลยนะคะ ไม่ยอมให้คุณพ่อคุณแม่ทานด้วยเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปที่เกต แปดสิบสอง ค่ะ เกต แปดสิบสอง จะอยู่ชั้นล่างนะคะ เราต้องลงบันไดเลื่อนนะคะ ก่อนอื่นเราต้องแวะกินอีกแล้วค่ะ กินอย่างเดียวนะคะ นี่ค่ะ เรากินเบอร์เกอร์คิงทุกคนเบอร์เกอร์คิงแพงมากค่ะ ห้าร้อย บาทนะคะ สั่งไม่กี่อย่างค่ะ ตอนนี้เราก็ลงไปแล้วนะคะ คุณพ่อก็หอบรถเข็นนะคะ ลงบันไดเลื่อนเลยนะคะ คุณแม่ก็จะอุ้มลูกลงไปค่ะ ตะลุยแบบสุดๆเลยนะคะ เราก็ขึ้นรถนะคะ รถ Airbus นะคะ เพื่อที่จะไปขึ้นเครื่องนะคะ จะเห็นว่านะคะ การบินนี้นะคะ คนไม่เยอะนะคะ เพราะว่าเหมือนเครื่องบินส่วนตัวค่ะ เพราะเราจะข้ามเกาะไป แต่การข้ามเกาะไปครั้งนี้นะคะ มันเป็นการประหยัดเวลามากๆ เราไม่ต้องนั่งเรือเฟอร์รี่นะคะ ข้ามเกาะแล้วก็ไปลงที่สุราษฎร์ แล้วเรือเฟอร์รี่นะคะ กว่าจะข้ามเกาะเอารถข้ามไปเนี่ย โอ้โห ลำบากมากๆเลยนะคะ นี่ค่ะ แต่มันก็คุ้มค่านะคะ เพราะว่าเรานั่งบางกอกแอร์เวย์เนี่ย สามคน พ่อแม่ลูกเนี่ย ตั๋วเครื่องบินเนี่ย สามหมื่น กว่าบาทเลยนะคะ เหมือนเราไปเที่ยวต่างประเทศเลย ยังไม่รวมจากอุดรมาที่กรุงเทพอีกนะคะ ก็หมื่นกว่าบาทนะคะ เฉพาะตั๋วเครื่องบินอย่างเดียว โห แบบว่าปวดหัวมากเลยค่ะ นี่ค่ะ เราก็ถึงสนามบินเกาะสมุยแล้วนะคะ โห แบบสวยมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ เราลงมาเราก็จะได้นั่งรถรางนะคะ รถรางนะคะ ก็จะไปส่งตรงที่รับกระเป๋าเลยค่ะ จะเห็นว่านะคะ สนามบินสมุยนะคะ เป็นแนว local แบบแนวอนุรักษ์ธรรมชาตินะคะ จะเป็น open air ทั้งหมดเลยนะคะ อยู่ท่ามกลางธรรมชาติ เราก็จะรับกระเป๋านะคะ เดี๋ยว อี พี ต่อไปเราก็จะพูดถึงการไปพักที่โรงแรมกันนะคะ